เที่ยวฟินกินฉ่ำบุกขอนแก่นเด้อ
โอ้โหคัดมาแบบ
ชิ้นสดเลยเนาะ
สามเม็ดเรียงพลังตะเกียบมา
โอ้
โอ้กรอบ
อืมอืมชอบรสนี้มากเลยอ่ะ
ร้อน
มา
นี่ ต้มอึ่ง
พี่กินกินยังไงบ้างบอกหน่อยสิ
โอ้โอ้ โอ้โหเซียนหรั่ง
อ่า สวัสดีครับเซียนหรั่ง
โอ้
พรุ่งนี้จะพาผมไปไหนบ้างเนี่ย
ไปทุกที่เลย
เออ เออ
ไปทุกที่ขยี้ทุกซอยนะครับ
อืม
อืมอืม
อืม
อืม อืมเอา
อืม
คุณผู้ชมครับให้เราสองคนกินแบบบ้าคลั่งแบบนี้นะไม่ต้องห่วงครับเราอยู่ที่ขอนแก่นเราบอกว่าเทปที่แล้วนะฮะเรามาแบบถึงแก่นกัน
อืม อืม
คราวนี้เราเหมือนชำนาญทางเราเริ่มมาแบบหมดเซียนๆกันบ้างดีกว่า
อืมเห็นพวกเรากินต่อเนื่องอ่ะเพราะเราอารมณ์ค้างจากสัปดาห์ที่แล้วครับผมเรากินกันแบบแซ่บเลยเนาะแบบถึงแก่นเลยเนาะ
ครับ ถูกต้อง ถูกต้อง
อืม
แล้วพอเรากินที่บ่อยๆถึงว่าเฮ้ยเริ่มรู้ทิศทางเริ่มรู้นู่นนี่นั่นเข้าหมวดเซียนเบาๆวันนี้จะขอประทับร่างเซียนนะฮะพอเหินเดินอากาศพาคุณผู้ชมไปกินร้านอร่อยร้านแซ่บกันดีกว่าครับ
อ่า เออแล้วเรานะครับจะจัดแบบพาข้าวด้วยสำรับแบบต้นตำรับแบบขอนแก่นเลยทุกคนเราจะได้กินกันแบบเซียนไงอืม
อืม อ่า ถูกต้องฮะและไม่ใช่แค่นั้นนะฮะในเมื่อเรามาโหมดเซียนเรามีเซียนสุดพิเศษของเรานะฮะที่เป็นคนขอนแก่นแท้ๆเลย
อืม
ขอต้อนรับเซียนหรั่งเราครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้
โอ้โห โอ้โห
พี่ครับมีมีมีตัวอะไรตอดทีมงานไม่รู้ครับ
อ๋อ
ร้องใหญ่เลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นเขากอบลุกผมเหมือนกันนะหนวดเนี่ย
เฮ้ยคุณสองคนนี่แบบว่าไม่ได้นะมีหนวดเรามาหมดเซียนที่ร้านแรกเลย
เออ
ครับ
นะฮะกับร้านนี้ชื่อร้านว่านิวอลาดินนะฮะ
อืม
ร้านนี้เปิดมาห้าสิบปีแล้วคนพื้นถิ่นจะรู้เลยใช่ไหมเซียนว่าร้านนี้เป็นติ่มซำแซ่บๆอร่อย
ใช่ครับ
อืม
จริงๆมันเป็นมันเป็นร้านที่เขาเขาเขาตกทอดมาตั้งแต่แบบแต่แต่ปู่แต่ย่าแล้วครับ
อ๋อเหรอฮะ
อ่านี่เขาบอกเขามาถึงเขาสั่งกันเลยนะแบบยี่สิบถาดเลยแต่ถ้าสั่งสิบนะแถมสองครับผมแล้วเป็นสไตล์แบบจีนดั้งเดิมนะพี่
ครับ โอ้โหแล้วร้านนี้เหมือนที่บอกสิบแถมสอง
อืม
ป้าแกขายสังคมหรือเปล่า
จริงพี่จะ
ยังงงอยู่
มันคุ้มไหมเปล่าอ่ะ
จานละยี่สิบบาทเอง
ยี่สิบบาทแล้วคิดดูถ้าเราสั่งแต่กระดูกหมูอย่างเดียวสักสิบแถมสองหรือว่าแค่ตีนเป็ดอย่างเดียวสิบแถมสองเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชม
อืม เออ ใช่เลย
มาอุดหนุนเขาเยอะๆหน่อยนะร้านนี้บอกเลยว่าใช้คำว่าอร่อยได้เปลืองจริงๆนะอร่อยเข้าใจง่ายมากๆเลยอ่ะ
เออเออนี่แล้วอยากจะบอกเลยว่าคนที่เนี่ยเขามักตีนกันนะครับ
ใช่ใช่ครับพี่ครับเพราะบางทีตื่นมาต้องเดินเสิร์ฟเสิร์ฟสักทีอะพี่
เออ ต้องต้องโดนเสิร์ฟตีนสักหน่อยใช่ไหมครับคือแบบว่า
ถ้ามันถ้าไม่เสิร์ฟนอน
มันมันแบบหากินยากนะที่กรุงเทพก็ไม่ค่อยทำกันใช่ปะ
อืม ตีนเป็ดแบบล็อกกระดูก
ตีนเป็ด
เออ
อืมอร่อยมากเลยนะยี่สิบสิบแถมสอง
อืม
อยู่ยังไงอ่ะ
โอ้
อร่อยมาก
อืม
กึดไหมพี่ กึดนะครับ
กึดกึดใช่มันกึดกึดใช่
อืมอ๋อข้างล่างก็มีเนื้อเนื้อเป็ดมาด้วยไหมหรือหมู
ไม่ใช่เนื้อเป็ดหมูเชื่อผมเถอะ
อ้าวเอาหมูแหละ
เออหมู
อืม
ถ้าเป็นเป็ดด้วยยี่สิบบาทอยู่ยังไงอ่ะเอาไปกันใหญ่แล้วคราวเนี้ย
น่าจะไม่ได้แล้วพี่
ร้านนี้โน่ชอบกินไหม
ชอบผมผมเป็นคนนานๆทีกินติ่มซำแต่ชอบกินใช่พี่
ใช่ไหม อ่
อืม
ผมรู้สึกว่ามันแบบ
า
เวลาที่เราอยากกินอะไรเยอะหลายๆอย่างอ่ะ
อ่า
ใช่พี่แต่เราแบบไม่อยากสั่งเยอะเออผมก็ชอบมาติ่มซำ
ปกติเซียนหรั่งเนี่ยชอบกินอะไรวันธรรมดาเนี่ย
อ๋ออ่า
ก็กินอะไรง่ายๆครับ
ใช่
อืม
beef Wellington beef Wellington อะไรเงี้ยพี่
อ๋อ
อ่า
บิบลิงตัน
เฟตตูชินี่ขาแกะอะไรเงี้ยใช่ครับพี่
โอ้โห โอเคเลยสุดยอดเลย
เลิศอยู่นะ
ได้ข่าวไปทำห่วงดักกระป๋อมอยู่ไหมเหรอสัตว์สงวนแล้วนี่ไม่ได้ไม่ได้นะไม่ได้สัตว์สงวนแล้วสงวนเรียบร้อย
กินพวกแบบ
แต่ชอบตีนนี้นะอร่อยก็จะง่ายดีอะตีนตีน
อืมใช่พี่ อันเนี้ยแถวบ้านผมเรียกไม่มีแฟนพี่
ยังไง
ทำไม
น่าจะจีบครับไม่เคยมีใครสักที ขอโทษครับไม่น่าเลยเลยตลกพี่
บะจ่างพี่วินชอบกินนี่
นี่ไงบ้าจางมา
บะจ่างเนี่ยเอาจริงๆมันทำมาจากอะไรพี่หรือมันคือหลายๆอย่างรวมกันเหรอ
มันเป็นแบบสามารถใช้ข้าวข้าวแบบไหนก็ได้ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นแบบข้าวห่อใบบัว
มันรวม
แต่นี่มัน
อ๋อ
ของดีเนาะ
เป็นอีกโซนหนึ่งประมาณรวมของเดียวไว้
ก็เอาง่ายๆคือคล้ายๆข้าวต้ม
แปดเซียนคล้ายๆแบบนั้นเหมือนคล้ายๆข้าวต้มมัดแหละ
อ่าครับ
แบบนั้นอย่างเนี้ยเขาใช้ใช้เป็นแบบเป็นสามารถเป็นข้าวเจ้าข้าวเหนียวข้าวไรซ์เบอร์รี่อะไรได้หมดเลยนี่ส่วนประกอบก็จะมีเผือกนะฮะ
ไส้ไม่เหมือนกัน อืม ที่นี่ฟิลข้าวเหนียวไหมพี่
แล้วก็มีกุนเชียง มีมีเห็ดหอม
มีเห็ดหอม
ใช่มีหมูมีกุ้งแห้งที่ต้องใส่เนาะแล้วก็มีถั่วแบบเนี้ย
ใช่
ใส่ที่แปะไว้
เป็นไงครับพี่ร้านติ่มซำแบบเซียน
ชอบมากเลยนะราคายี่สิบบาทบอกเลยว่าอร่อยคุ้มค่ามากๆเรียกว่าฮาวเว่ลีเดอร์
อืม ครับ อืม
ร้านนี้สตาร์ทแบบจีนๆเบาๆต่อไปเป็นหน้าที่เซียนแบบคุณแล้วนะฮะจะพาผมไปไหนเนี่ย
อ่า
สบู่มากครับพี่
ฮะ
ฮะ
สบายสบายครับผม
สบายก่อนเดี๋ยวก่อน
ได้พี่
ครับ
ปรับหมดไม่ทัน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปเอง
จูนอย่างเดียวเออ
ใช้คำว่าเราไปกินอาหารแบบเป็นพื้นๆละ
อ่า พื้น
อ่า
พื้นๆรสชาติแบบเซียนๆพี่
พื้น
อ๋อโอเค
พื้นบ้านนะอ่
ใช่ครับ
เดี๋ยวนั่งกันที่ไม่เอาเก้าอี้นะ
า
ไม่เอาเก้าอี้เลยครับพี่
โอเค
ไม่มีโต๊ะไม่มีร้านด้วยครับ
โอเคกลับมาก่อนมีเถอะ
โอเค เราพร้อมกันแล้วกับร้านเซียนระดับต่อไปเดี๋ยวสตาร์ทรถแล้วไปกันต่อกันดีกว่าครับ
ครับ
เย่
เย้ มาถึงแล้วครับร้านลับในซอยเล็กนะครับผมร้านเซียนเป็ดที่เขาใช้สามกระบวนท่าในการทำด้วยกัน
ครับ ใช่ครับที่นี่คือสอนคนรักเป็ดเลยนะฮะและที่นี่เขาเฮ็ดแต่เมนูเป็ดก็คือลาบต้มทอดใช่ไหมเซียน
อืม อืม
ใช่ครับผม
แล้วร้านเขาสั่งไงฮะ
เวลาเขาสั่งก็บอกแม่ค้าเลยพี่
เดี๋ยวก่อนมันต้องมีมันต้องมีดิหรือว่าสั่งให้บอกแม่ค้า
ครับผม
บอกพ่อค้าก็ได้บอกเด็กเสิร์ฟก็ได้แต่วิธีการสั่งเขาสั่งไงเขาเรียกว่าไงบ้างอะ
ได้หมดครับพี่ วิธีการสั่งก็คือขาวแดงต้มทอด
อ่า
ขาวแดงต้มทอด
ใช่ครับ
มันคือย่อมาจากอะไรอ่ะ
มันคือลาบขาวลาบแดงแล้วก็ต้มแล้วก็ทอดพี่
อ๋อ
อ่าโอ้โห
ใช่ครับ
นี
รอย่ยิ้มประทับใจตรงนั้น
ใช่ครับเราลองเข้าไปดูเลยครับพี่
<laughs>
ไปดูเลยครับไปไป
ไปครับ
ไปทางนี้สิทางนั้นร้านนั่งหรือเปล่าไปทางนี้ดิ
ฉันอยากได้แมวอ่ะ
สุดยอดเลยอ่ะ โหไส้เป็ดทอด
โอ้ยน่ากินมาก
อันนี้ทอดยังเหรอฮะ ทอดเรียบร้อยนี่ดิอย่างเงี้ยไส้เป็ดทอด
ชิมเลยพี่อันนี้กระเพาะเป็ด
เออกระเพาะเป็ดใช่โคตรชอบเลยอร่อยมากอันเนี้ย อันนี้มันที่กินเคี้ยวเพลินมากเลยนะมันเป็น snack อย่างดีเลย
ใช่พี่มันเป็น snack
อืมกรอบกรอบ
อ๋อ
อันนี้ใช่จานเราปะ
อืม
ไม่ใช่หรอกเออก็ให้ละ
พี่กินเลยพี่เคี้ยวไปแล้วอ่ะ ใช่แหละ
ใช่แหละดูออกไม่เป็นไรอันนี้คือไข่หลัง ตอนแรกนึกว่าถั่วเนาะโน่บุช
อ๋อไข่หลังเป็ด
ไข่หลังเป็ดคุณเคยกินป่ะ
ใช่พี่ก็
อันนี้จานของคุณอะคุณถือเลย
มีกินบ้างครับพี่
จานของคุณ
คล้ายๆก้อยอันนี้คล้ายๆเคี้ยวแล้วมันจะนุ่มๆคล้ายๆไตไตอ่ะพี่
นี่เอาไปใส่ต้มเป็ด
แล้วจะไปกินทำไมอ่ะ
อ้าว
อ๋ออร่อยเหรอ
โอ้โห
โอเคเป็นยังไงบ้าง
ตอนแรกเลยนึกว่าเป็ดมันมีไข่อยู่ข้างหน้าใช่ป่ะแล้วมันก็มีนี่คือไข่หลัง
ไข่หลัง แต่พี่ก็คือไข่หลัง
ไข่หลังมันแล้วนี่เป็ดแดดเดียวชิม
อ๋อ
นี่อร่อยมาก
คนละชิ้นมาคนละชิ้นเขาไม่ใช่จานเราเราก็ตักเอาอ่ะ
นะ
อาโน่
ใช่แหละมั้งใช่อยู่แหละ
ใช่แหละอ่ะ
โอ้โหขอบคุณครับพี่
อืม
โอ้โหชิ้นนี้สุดยอดเลย
อร่อย
โอ้โหใหญ่สุดเลย
อืม ของผมติดมันอร่อยมาก
โอ้ โหดี
อืม
ร้อนด้วยเออ
อืม
มีข้าวเหนียวนะพี่
เอออยากให้เซนโน่โทรเย็นนี้ทำอาหาร
อืม
เดี๋ยวผมสั่งจากนี่แหละไปพี่
อืม
ง่ายไปปะวะ
เดี๋ยวนี้เรากินขาวแดงต้มทอดพี่
อ๋อ
จริงๆไข่หลังคืออะไรอ่ะ
อยากรู้ใช่ไหมพี่
อยากรู้
ลองชิมอีกทีก่อนพี่
อ่ามา
ใช่ครับลองชิมอีกทีก่อน
เดี๋ยวบอกกับว่าหาวันนี้ที่มาเรียบร้อยนะฮะอันนี้ใช่อันนี้คือแดงใช่ไหมฮะ
อืม
อันนี้คืออ่ำ
อ่ำ
อำแดง
ใช่แดงแหละ
อ่ำ
แดง
คือวิธีการเขาคือเขายังไงอันนี้
ก็คือเป็นลาบปกติเลยพี่แต่ว่าเขาเอาไปคลุกเลือด
อ๋
อืมแล้วมันเจอความร้อน
ใช่
อ
สักหน่อยไหมหรือว่านิดเดียว
เลือดแล้วครับไม่เลย
ไม่เลยเนาะแค่แบบราดก็ราด
ใช่ครับพี่
เล่าเลยอ่ะชิมเลย
เจอแบบว่า
ใช่ใช่ครับ
แล้วกัน มันเป็นอาหาร culture ที่เขามา
ก็คืออ่ำ ใช่ครับ
อ่า
อ่ำ มา
ก็คือคลุกเลือดเป็ดแหละครับง่ายๆเลย
เราลุยเลยดีกว่า
ก็คือลาบที่คลุกเลือดแต่มันจะนัวกว่านิดนึงมันจะแบบ
อืม
ติดเค็มๆเพิ่มขึ้น
โอ้
อืม
อะไรเงี้ย
อร่อยมันนัวๆมันเค็มๆนัวๆแล้วร้านนี้เขาไม่ติดหวานแล้วไงอาหารอีสานตามสไตล์อีสานมันนัวเลยมันนัวมันนัว
ใช่
ลองกินเทียบกับขาวดู
จุ่มข้าวเหนียวฟินเนาะ
อืม
ถ้าใครไม่สะดวกก็แบบนี้ขาวเนาะ
ใช่ครับ ถ้าใครไม่ชอบอ่ำก็อันนี้
สายขาว
อันนี้นัวเยอะเลย
เหรอ
ใช่พี่มันมันนัวจากตัวเลือดครับ
เออ
ตัวเลือดมันจะเพิ่มความแบบ
โอ้ย
เค็มๆขึ้นมา
สำหรับผมนะผมก็เลือกอันนี้นะ
เออ
มันอร่อยกว่า
มันไม่เค็มโดดมันทำให้รสชาติกลมมันกลมขึ้น
อืม อืมแต่อันนี้ก็เปรี้ยวแซ่บนะครับ
กลมกล่อมขึ้น ใช่ไม่แซ่บเลย
อืมรสมือดีมาก
แล้วก็อันนี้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 ทอด
รวมๆตูดเป็ด
โอ้โหสวยมากเลยอ่ะ
ใช่ครับ
อันนี้
ไข่หลังถ้าอันเหลืองๆอันนี้อันนี้ค่อยเป็นพวงไข่อันนี้ค่อยเป็นไข่เป็ด
อันนี้อันนี้อันนี้พวงไข่กินพวงไข่แบบอยู่ในไก่ก็มีอันนี้ไข่หลังอยู่ดีนึกว่าถั่วชิกพี
ใช่ ในในในไก่ก็มีเหมือนกันไข่หลัง
เอาเหรอ
ใช่ครับ
ให้นึกว่าถั่วแบบบีนอ่ะ
ใช่
อืม
อืม
จริงๆแล้วไข่หลังมันคือมันจะมีแค่ตัวผู้พี่มันคืออัณฑะครับอัณฑะครับ
พวกเครื่องสมุนไพรเข้าไปแบบไปไปคั่วไปเผาก่อน
แบบคั่วก่อน เรื่องนี้ชอบสุดเลย
อันนี้ดีอันนี้ดีจริงพี่
เขาใช้ส่วนอกเป็ดนะฮะแล้วเขาเอาไปตากไปผึ่งลมไว้สองชั่วโมงก่อนตากแดดสองชั่วโมงให้มันมีความแบบความแห้งนิดๆเวลาทอดมามันจะได้แบบ
อืม อืม
แบบยังไงอะไม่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 อมน้ำเกิน
ใช่ ข้างนอกกรอบด้านในยังนุ่มนะครับผม
ใช่
อร่อยทุกอย่างเลยครับผม มีความแบบใสๆ มันมันดูมันดูสะอาดมากเลย
ใช่
ผมแบบมากินแล้วแบบประทับใจทุกอย่างเลยขอบคุณเซียนหรั่งที่เลือกร้านเซียนเป็ด
ใช่ เออ
อืม
อร่อยมาก
ไม่ถึงเซียนจริงๆเด็ดมากเลย
อืม
อันทะเป็ด อืม อร่อยดี
อันนั้นผมกินไปสามสี่ห้าลูกพี่
นี่กินไปแปดลูกแล้ว
จริงเหรอพี่
จริง
ระวังวิ่งกัดรังสิตนะพี่
เป็นไงครับพี่สามกระบวนท่าลาบต้มทอดโคตรละแหงอิหลีไหมฮะ
แห้งอิหลีมากๆอร่อยมากโน่สุดยอด
อืม
สุดๆครับผม
แต่ยังไม่จบแค่นี้นะครับเดี๋ยวเตียนุชจะพาเราไปต่อครับ
อืม โอ้ย
เราไปไหนต่อครับ
ไม่ต้องห่วงครับพี่แจ๊ค ร้านต่อไปที่เรากำลังจะไปเนี่ย
ครับ
เป็นร้านที่ขึ้นชื่อมากในขอนแก่นเลยก็ว่าได้ครับ
อืม
ครับ
แต่เดี๋ยวผมจะพาผู้ชมนะครับค่อยๆไปนะฮะ
ฮะ
เออ
ค่อยๆไปนะฮะเดี๋ยวก้นวิดีโอมาเลยนะครับลอยมาเลยนะครับ
แต่ผม เรามีเป็ดแล้วพี่เดี๋ยวต่อไปเราไปเนื้อวัวอันนี้น่าจะเป็นร้านอันดับต้นๆของขอนแก่นเลย
อ่า บิลเลเวอร์ เอาคุณผู้ชมครับไปดูกันว่าร้านไหนกันครับ คุณผู้ชมครับอย่าเพิ่งเบื่อความลาบความก้อยนะฮะสำหรับ อี พี นี้บอกเลยว่าร้านนี้มันพลาดไม่ได้จริงๆเนาะ
อืม ครับผมเซียนลาบเซียนก้อยของแท้เลยครับเหมือนกับต้อนวัวเข้าร้านเลยคุณผู้ชม
ทำไมล่ะทำไมคุณต้องมาร้านนี้เป็นประจำครับ
จริงๆแล้ว
ครับ
ผมเป็นลูกพ่อสนั่นผมเป็นลูกพ่อสนั่นครับ
ฮะฮะ
ใช่ครับ
ชื่ออะไรฮะ
สถุนสถุนครับผม
อ๋อ โอ้
พอก่อน
จริงๆในอีสานเนี่ยร้านลาบร้านก้อยมันก็จริงๆมันก็อร่อยอร่อย
ครับ
อืม
อ่า
ทุกร้านแหละพี่แต่ว่าผมแค่รู้สึกว่ารสชาติที่ร้านนี้มันถูกปาก
อ่าฮะ
น่า
อ๋อเลยเวลาที่บอกว่า
ใช่พี่ถูกปาก
เวลาแขกบ้านแขกเมืองคุณมาคุณพามาที่นี่
ใช่ใช่ใช่ครับ
เออ
เราเลยได้ไปที่นี่ด้วย
โอ้มีแต่คนดังมากินเนอะเนี่ย
ร้านนี้เขามีเขาเขามีเพลงด้วยพี่ร้านเนี้ย
เพลงว่าอะไร
อ่ะยังไงยังไงบ้าง
ใช่พี่ก็คือเอ่อจากเป็นเสือที่ไม่เคยร้องไห้ก็คือจากเป็นเสือที่ไม่เคยร้องไห้แต่พี่มาร้านนี้เสือร้องไห้ทุกที
อ่า อ๋
อ๋
ใช่พี่ก็
อ
อ
เลยต้องเริ่มต้นจากเมนูเสือพี่
อ่าอ่าอ่า
อ่ะมามาเริ่มเลย
ใช่ครับ
มัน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 
โอ้โหเวลากินเสือมันต้องแบบ
อืม
มันมันเงาเงาอย่างเงี้ย
อืม
หวานฉ่ำ
หวาน
เอาผมอีกไหมพี่
เอาผมดีกว่า
ที่นี่เราขอดีได้ครับพี่
อืม
ขอดีผมนะฮะ
อร่อยอ่ะ
โอ้ยอันนี้ด้วย
อ่าถ้าถ้าชอบผมชอบผมว้าวขอบคุณ
โอ้
โอ้นี่เทแล้วเด้อเทแล้วเด้อมาโชว์ขวดก่อนร้าน
ครับ
อืม
นี้ดีวัวแท้พ่อสนั่น
แล้วเขาทำขายเป็นขวดเล็กๆด้วยเนาะ
ชอบมากเลยอ่ะ
ใช่ครับ
ในความขมเขาด้วยเลยที่ผมแบบผมปลื้มมากเป็นการส่วนตัวแบบ
น่ารัก อืม
โอ้โห
เป็นไงพี่
เป็นไงพี่
หวานเจี๊ยบ
อืม
มันต้องแบบนี้จริงๆชอบมาก
อือ ต่อที่ไหนกันดีนี้ไหม
ผมชอบกินผม
ได้ผมผมยัง move on ไม่ได้ผมขอคำนึงก่อน
อ่ะโอเคโอเค
อ่าอันนี้โอเคละ
ตอนนี้ผมอำลำของจริงแบบ
อ่ะ อ่ะ
โอ้โหเวลา หนักๆเนี่ยแบบกินแล้วมันติดนะกินขมอ่ะ เนื้อมันแบบ มัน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 กรอบอ่ะเขาใช้ไฟได้ดีมากเลย
อืม
เนี่ยแบบบางที่อ่ะหรือว่าหลายๆคนอ่ะยังยังแยกไม่ออกระหว่างก้อยกับลาบต่างกันยังไง
อ่านี่ไงคุณอธิบายหน่อยผมก็จะถามเลย
อ่าไหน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 บอกคุณผู้ชมมาเร็ว
อ่า
จริงๆลาบกับก้อยมันปรุงเหมือนกันหมด
ฮะ
ใส่ผักเหมือนกันปรุงเหมือนกันหมดพี่ต่างแค่ว่าก้อยเป็นซอยครับ ลาบเป็นฝัก ใช่พี่
ก็คือทำเป็นลาบคือแบบทำเป็นชิ้นเล็กๆเรียกว่าลาบแต่ก้อยอ่ะมันจะเป็นชิ้นใหญ่ๆหน่อยหรือ
ใช่ เป็นชิ้นใหญ่
อืม
เป็นน้ำตกแบบนั้นใช่ไหม
อ่า feel feel น้ำตกแต่น้ำตกคือ
อ่า
อ่า
เอาไปย่างก่อน
อืมอืม
แต่มันก็ปรุงเหมือนกันทำเหมือนกันหมด
อืม
อันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ
อืม
อันนี้ผมว่ามันกำลังดีนะสำหรับผมไม่ขมจนเกินไป
อืม
ไม่น่าร้านนี้ถึงเป็นมหาชน
เขาเข้าตลาดด้วยเหรอ
ยังยังยังมหาชนแบบคนดู
อ๋อ
เอามาแล้วก็
อ๋อ
อืม
แล้วอูเพี้ยนี่มันคือส่วน
ปริก
มันคือขี้อ่อนปะ
พี่พี่มันคือขี้อ่อน
ใช่ไหมเพี้ยขี้อ่อน
ใช่ครับพี่คือขี้อ่อน
ชอบจังเลยอ่ะขี้อ่อนอ่ะ
ก็คือแบบเวลาที่อยู่ใกล้ๆมันจะชอบแบบทำตัวน่ารักอะพี่
อ่าไม่ใช่แล้วทำงานทำงาน
ใช่ครับ อันนั้นมันขี้อ่อนพี่
อ๋อขี้อ่อนขี้อ่อน
มา
อืมชอบมาก
ผมชอบความขมอำลำ
ชอบมันชอบจนความขมมากๆเลยอร่อย
ขมอำลำก็ขมอร่อย
อืมใช่
อืม
ครับไม่เคยกินเพียใช่ไหมครับ
ไม่เคยกิน กินไปแล้วผมรู้สึกว่ามันทานได้นะแล้วมัน
อ๋อ
ได้
ก็มีรสชาติที่เป็นเฉพาะทาง
ใช่
แล้วเขาก็ปรุงมาให้ทุกคนกินได้อยู่แล้ว
ต้มแซ่บเอ็นแก้วเป็นหนึ่งในเมนูที่ผมชอบมากๆใช่ผมชอบเอ็นแก้วมันจะเปื่อยๆกึดๆพี่
เหรอ
อืม
อันนี้สายเคี้ยวสายเคี้ยวชอบ
ใช่ ชอบเหมือนกัน
อืม
อ้าว
นี่ติดมากชอบกินขมมาก
จริงๆได้นะพี่จริงๆเราเปลี่ยนจากต้มแซ่บเป็นต้มขมก็ได้
ใช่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 
ใช่พี่แค่แค่เราใส่น้ำจิ้มขมตัวนี้เข้าไปปุ๊บมันก็จะกลายเป็นต้มขมละ
อ่าถูกต้อง มาผมขอเธอเลยแล้วกันนะ
ได้เลยพี่
โอ้โห อืม
เธอเลยอันนี้เรียบร้อยแล้วมา
อันนี้เป็นต้มขมละ ไงพี่อำลำ
เป็นไงพี่
หวานเจี๊ยบกินแล้วมันติดติดหนับหนับเลยมาแบบเดียวกันอันนี้
อ่ะ
มา
จุ
อืม
จูนี่ ไม่ใช
ใช่พี่อันนี้คืออันนี้เขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเขาเรียก
่
slice shut up
อ่า
สไลด์ชัดอัพอ๋อโอเค
ใช่พี่
มาครับสไลด์ชัดอัพ
เรียบร้อย
อืม
เราดูสีเนื้อได้นะพี่ว่าตัวไหนเป็นวัวเด็กวัวแก่
อืม นายอย่างนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อันนี้วัวเด็กพี่
นะฮะ
สีอ่อนหน่อย
ใช่ครับ อันนี้ เนี่ยคือดูจากสีเนื้อผมรู้เลย วัวตัวนี้แปดเดือนครับอันนี้คือตัวเมีย
ตัวเมียเนาะ
อืม
วัวตัวเมีย
อะดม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 ไง
สกลนคร
สกลนคร
อำเภอวาปีปทุม
โอ้โห
รู้เลย
อย่าไปเชื่อมันคุณผู้ชม
อืม
<laughs> ปล่อยมันไปอย่าไปเชื่อมันผมเชื่อมาเยอะแล้วด้วยมันอำตลอดเวลา
เก่งเกิน
อาจจะบอกเลยว่าตัวซอยจูนะที่ผมกินน่ะน่าจะเป็นส่วนสันนอกเนาะคือบอกว่ามันเป็นวัวเด็กจริงแล้วก็เนื้อนุ่มมากเลยเขาเนื้อนุ่มมาจนเขาคัดให้หนานิดนึงยังเคี้ยวได้เลยนะครับกินกับน้ำจิ้มขมกำลังดีเลยครับ
อ่า อ่า อ่า
โอ้โห การันตีเลยครับเซียนลาบเซียนก้อยเซียนเนื้อคือของจริงรับประกันเลยนะพี่นะ
ถูกต้องผมให้รับการอีกหนึ่งเสียงเลยว่าร้านนี้เด็ดจริงๆขอให้มาเถอะพ่อแม่พี่น้องมาชิมดูอร่อยมากจริงแล้วก็ไม่จบแค่นี้นะฮะเซียนครบองค์แบบนี้
อืม อืม อ่า
ครับ
ไปต่อกันนี่ตาคุณแล้วใช่ไหมร้านนี้
ใช่ครับพี่
ต่อไปตาผมบ้าง
อ่า
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
จริงแน่
อืมอืมอ่า
ผมเริ่มระแวงแล้วเอาจริงพี่พูดอย่างเงี้ย
อ่า
ไม่ผมขอบคุณมากกว่า ไปลุยต่อดีกว่าครับว่าจะเป็นอะไร มาเลย
อ่า อ่า
โอ้โหเป็นไงบ้างฮะเป็นเสน่ห์แบบอีสานแบบนี้เลย
อ่า อ่า
เขาจะแจกเขาคุณอย่างเดียวเลย
อ่า
ใช่ครับพี่มาเรื่องกินข้าวแปลว่าแปลว่าจริงๆเขากำลังจะบอกว่าเฮ้ยชวนชวนกันกินข้าว
กินข้าว
อ๋อคำว่าเข่า
ใช่ใช่ใช่ครับ
อืม
เข่าคือข้าว
กินข้าว
ใช่ครับ
กินเข่ากิน
ครับ
มานะกินข้าวนะ
เข่า อ่าแบบนี้หลังจากที่โน่โชว์เซียนไปสองร้านแล้วนะฮะ
ใช่ครับพี่ ครับพี่
เรามาเลือกตามสไตล์เรามั่งโชว์เซียนมั่งกับร้านอาหารอีสาน
ครับ
ญี่ปุ่น
อืม
เขาใช้คำนี้คำจำกัดความเลย
อ่า
เป็นอาหารฟิวชั่น
ฟิวชั่น
เป็นอาหาร
อ่า
คุณเคยลองไหม
ฟิวชั่น ยังเลยครับ
ครั้งแรกใช่ไหมครับครั้งแรกของพวกเราสามคน
ครั้งแรกเลยพี่ ใช่ครับ
เริ่มด้วยออเดอร์แบบอีสานที่เป็นญี่ปุ่นกันเลยดีกว่านะฮะ
ครับ
อร่อย
จริงครับพี่
เปรี้ยวๆ
น่าจะ feel สลัดปะแต่เป็นสลัดแบบสลัด
ใช่
อืม
ผักหอม
ใช่เปิดเปิดต่อมนะทำให้แบบ เวลากินแบบเนี้ยในมื้อแรกเวลากินพวกโอมากาเสะหรืออะไรพวกเนี้ยมันต้องการความเปรี้ยวทำให้แบบว่าต่อมรับรสมันเปิดพอน้ำลายมันหลั่งมาลองไปที่
เฮ้ยอร่อยอร่อยมากเลย
อืม อันนี้หอยโข่งวาซาบิ อย่างพี่พี่ชอบเคี้ยวไงอย่างเงี้ยเพลิน
อ่า
อร่อยดี
เฮ้ยกรุบกรุบครับผม
เออ
อืม
อืมอร่อย
อุ้ยอร่อยนะ
อืม
จะได้เลยพี่
มามามาลองไส้เป็ดทาเระปลาร้า
เออ ปลาร้าหอม
อืม อืม
โอ้อันนี้ชอบมาก
อืม
อยู่กับไส้แก้วเลยอ่ะอันเนี้ยอร่อย
หอมจริงคุณผู้ชม
เออ
โอ้ยอันนี้เด็ด
เฮ้ยอันนี้ดี
นี่ดีมาก
เอออันนี้ดี
ผมชอบมากเลยนะไอ้ผักอันเนี้ยมันมีความแบบแบบผักพื้นบ้านเนาะตามฤดูกาลแล้วก็เอามาใส่เป็นความเปรี้ยวๆเป็นซอสอะไรอ่ะ
ตัวนี้จะเป็นการยำแบบญี่ปุ่นครับเป็นการยำสด
อืม หอม
อืม
เออดีมันมันเป็นพวกผักพวกพวกผักแบบให้กลิ่นหอมเนาะใช่ใช่เอาเลยให้สองที
ขออีกทีหนึ่งขออีกทีหนึ่ง อร่อยมาก
อืมดี หอยโข่งครับ
อืม
ผมชอบกินพวกแบบหมึกทาโกะวาซาบิอยู่แล้วพี่
อ่า
พี่ชอบเหมือนกัน
ใช่ใช่คือชอบเคี้ยวอ่ะเคี้ยวไปด้วยดื่มไปด้วยอันนี้เหมาะกับเหมาะกับเครื่องดื่ม
ใช่ ถูกต้อง ใช่ครับบอกให้หนุ่มเย็นๆเจี๊ยบ
ใช่ครับเหมาะกับเครื่องดื่มเลย
ครับ
ๆอามาแล้วนู้นอ่ะ
อ่ะนี่ปกติเนี่ยผมไม่ใช่สายปลาร้านะครับคุณผู้ชมแต่เวลากินก็คือกินเพื่อคุณผู้ชมนะมันก็อร่อยจริงๆส่วนอันนี้นะเป็นปลาร้าหอมเขาแบบผสมมาแล้วแล้วก็ไม่มีกลิ่นเลยมีแต่ความนัวมีแต่ความอูมามิครับไส้ก็เป็นไส้ที่แบบเป็นไส้แก้วทานง่ายมากเลย
ตัวนี้เป็นลิ้นโคขุนจีครับ
โอ้ดูดีมากเลยอ่ะ
อืม
อื
โอ้ย
ม
ดูสีแบบ
น้ำลายไหลมาเชีย
Cheers
ครับพี่
สครับ ได้มาก
อืม
กรอบนอกข้างในนุ่มฉ่ำมาก
อืม
มีความเค็มความหอมซีอิ๊วความซอสแล้วก็มีการตัดเลี่ยนด้วย มะนาวบีบไปอร่อย
อืมอร่อยมาก อืม
สุกกำลังดีเลย
อร่อยมากเลยครับกรุบมากแล้วก็สุกกำลังดี
อืม อืม
อืม
อร่อย อร่อย คำกัดคำเดียวว่าอร่อยไม่จะพูดอะไรเลย
เมนูนี้เป็นดุจีนะครับ
ว้า
มา
มาเรามาเริ่มเลยดีกว่า
ไป
อยากให้ดูส่วนเนื้อและดูส่วนหนัง เขาทำมานี่คล้ายแบบปลาไหลเลยนะมาผมชิมก่อนเลยกัน
อุ้ย หอม
โห
พูดได้ครับ
หนังกรอบเลย
อร่อยมากเลยผมชอบความชาความ burn นะครับผมมีความฉ่ำกลิ่นหอม แล้วก็มีมีปลาร้าด้วยไหมครับ
ใช่ครับ
เนาะแล้วเขาทาซอส glaze เคลือบๆมามันแบบแต่ทามาแบบบางๆอาจจะย้ำหน่อยเพราะมันเข้าเนื้อเลยอร่อยมากเลยครับผม
หอม พอมันมีความเปรี้ยวเข้ามามันตัดรสไปอีกแบบนึงแต่โดยส่วนตัวชอบแบบไม่ต้องมีไม่ต้องมีมะนาวเลยมากกว่าแล้วชอบ texture แน่นๆของเขาเลยอร่อยมาก
อืม ผมชอบแบบพี่เลยไม่มีมะนาวอร่อยกว่า
อืม อืม อืม
แบบเป็นเป็นสายเค็มไงชอบกินแบบเค็มเค็มอูมามิอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ชอบกินเค็ม
いただきます
อ
อืมื
ม
คือจะบอกว่าเวลาการกินปลาไหลเนี่ยแล้วด้วยความชอบผมว่ามันเลี่ยนไปนิดนึงแต่พอมันเป็นเนื้อปลาดุกมันมีความแน่นความ
อืม
firm แต่มันมีความแล้วมันก็มีความหอมของมันปลาดุกที่เวลาย่างแล้วมันแทรกแล้วหนังกรอบๆ
นะ
โคตรอร่อย
วิธีทานตัวนี้ก็นำตัวหมูหลอดนะฮะต้วยต้วยไข่ทำซอสขึ้นได้เลยนะครับผม
ถ้วยครับ รู้จักคำว่าถ้วยไหมพี่
ตุ้ยคือ ปาด
ปากขึ้นครับ
อ่า
ถ้วยก็คือแตะแบบงัด
แต่แบบงัด
เอา
scratch อ่ะ คือแบบ
สแครช
scratch อ่ะพี่
เอา
อ่า
นะครับเขาเรียกว่าถ้วยแต่เนี่ยเนี่ยแบบนี้คือถ้วย
scratch scratch
เออ
แบบนี้คือจับ
อ๋อ อ่าโอเค
อ่าพี่
มาผมขอตุ้ยหน่อย
ขออนุญาต
หมูหลอด ตุ้ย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 
อ่าต้องแบบต้อง ถ้วยอ่าอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเขาเรียกถ้วยพี่ใช่อ่าเนี่ยเขาเรียกถ้วย
อ่าต้องตุ้ย อ่าเนี่ยตุ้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 ยเยิ้มๆแบบนี้เลย
อืม
อร่อย
อร่อย
ได้ ไม่รู้แบบจะ อธิบายยังไงอร่อย
อืม
อร่อยอร่อยผมชอบที่อะไรรู้ป่ะผมชอบที่เขาใส่แห้วมาชิ้นใหญ่เลย
อืม
ไม่ต้องแบบว่าเป็นชิ้นเล็กอะไรคือแบบเออใส่แห้วคือใส่แห้วแล้วมันมีความกรอบกรึบๆนะครับผมอืมแล้วต้วยกับไข่แดงดองแล้วแบบอู้ฟินครับ
อืมไข่หยดไข่หยด
อืม
อืมอร่อยเนาะ
อืม
อร่อยมากอร่อยจริง
นี้เป็นข้าวจี่ป่นปลานะครับ
อ่า
ครับ อ่ะผมให้ให้ผมให้
อืม
อ่าโอ้ย
แขกสุดที่รักของผม
เอาได้ครับ
ผมครับ
ให้หัวเลย
อ่า
ให้หัวเลยเอาอันนี้เอาข้างๆไปแล้วก็ตักป่นกันคนละปาดเลยอ่ะ
ขอบคุณครับ อืม อืม
ต้วยเลยต้วยต้วย
ถ้าเอาจริงก็
ได้เลย
เออต้วยเลยเอาเลยคุณต้วยกันเลย
ใช่พี่
อ่าเปิดเปิดก่อนเลย
ถ้ากินป่นถ้ากินป่นอยู่แถวแถวบ้านนี้คือเขาเรียกว่าถ้าเขยใหม่อ่ะ
ครับ
เขยใหม่ต้องจ้ำพี่
ใช่ต้องจ้ำ
ต้องจ้ำกินเพราะป่นปลาเนี่ยส่วนมากเนี่ยมันมาจากเราได้วัตถุดิบมาน้อย
อ่า อ่า
เราเลยเอาไปป่นเพื่อให้มันได้จำนวนที่มันเยอะขึ้น
เยอะๆอ๋อ
ใช่พี่ป่นก็คือบางทีนี่ป่นที่มาเป็นหม้อก๋วยเตี๋ยวเลยนะพี่
อ่าเข้าใจ
ปลาตัวหนึ่งอ่ะแบบใส่น้ำเยอะๆอะไรเงี้ย
อ่า นึกออกนึกออกแล้วจ้ำคำว่าจ้ำคุณอธิบายให้คุณผู้ชมหน่อยเขาเขาไม่เข้าใจว่าจ้ำคืออะไร
จ้ำคือเนี่ยครับอันนี้คือจ้ำ
อืม
จ้ำคือการที่เอาข้าวเหนียวเนี่ยไปกดกับอาหารที่เราจะกินแล้วตักขึ้นมาเนี่ยเรียกว่าจ้ำ
ใช่กดกับอาหารใช่ครับพี่แต่ถ้าคุยนี่คือเนี่ยคือปาดอย่างเงี้ยอันนี้คุย
อ่า
อืม
เขาก็เลยมีวลีคำว่าจ้ำถึงย่องคุยถึงเต๋
อืม
เออ
แปลว่าแบบจ้ำเนี่ยโอ้ยโอ้ยใครเห็นก็แบบเออไอเนี้ยเด็กดี
อืม
อ่าเด็กดี
ไอเนี้ยน่ารักเนี่ยกินข้าวเป็นอะไรเงี้ย
อ่า
แต่ถ้าคุยอย่างเงี้ยเพื่อพ่อตาเห็นพ่อตาเตะเลยครับ
เอาเตะเลยคือมันเปลือง
มันเปลือง
อ๋อโอเค
ใช่พี่
คุยคุย
มันเปลือง
อ่า
โอเคเอามางั้นเราไงดี
เราคุยอะพี่
เราคุยเถอะไปคุยเถอะไปเราคุยเถอะคุยเถอะโยมคือโกยเถอะโยมใช่ป่ะ
เราคุยที่ถูกวิธีต้องเอานิ้วโป้งรอรับด้วยพี่
อ่านี่ไงใช่
อ่
ใช่ครับเนี่ยเอา
ไหม
า
นิ้วโป้งรอรับ
อ่า
นี่คือคุย
คุยคุย มาคุยอย่างงี้
อ่าใช่เนี่ยอันนี้ถ้าถ้าถ้าแถวบ้านผมเคยใหม่นี่พี่โดนไล่ออกจากบ้านแล้ว
อ่านี่คุย
คุยคำแรกแบบนี้อาจจะคุยคำแรกอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ถ้าอันนี้คำที่สองมา
จบเลยคำต่อไปโดนแน่นอนมา
อืม
อืม
อืมร้อนๆเลย
เมื่อกี้เราอิตากิมัสเป็นภาษาญี่ปุ่นแล้ว
ฮะ
อืม
เราอิตากิมัสเป็นภาษาอีสานดีกว่า
ยังไงเด็
อืมอืม
แล้วนะครับ
แดกแล้วนะครับ
อืม
เหมือนมันมีความเป็นลาบปลาดุกอยู่อะ
อืม
แล้วกินกันแบบ ข้าวจี่อย่างเงี้ย
อืม
อร่อยนะมันหอม
เนื้อเนื้อปลาช่อนเลย
อืม
อืมอร่อยอะชอบ
หอมนะหอมตัวข้าวมากเลยนะครับ อืม
แต่อันนี้เขาเรียกกินโป่ม
คุณโป่งคือ
แบบกินโป่มคือกินคำใหญ่พี่
อืม
ใช่พี่
อ๋อ
แล้วก็มันจะมีเลเวลอีกเลเวลหนึ่งที่มากกว่าโป่มอีก
ว่า
เขาเรียกว่ากินจนกินข้ามตาดอน
ฮะ
คำตาดอนพี่
เอาว่า
คำตาดอนก็คือกินจนคำนั้นอ่ะเราอ้าปากกินอ่ะจนเราตาเราสวดออกมาพี่
อ๋อ
นะครับพี่เขาเรียกว่าคำตาดอน
โอ้โห
อือหือ
อืมอ่านี่
นะครับพี่อันนี้อันนี้คือคำตาดอน
อาโชว์หน่อย
อ่ะ
ใช่พี่อันนี้คำตาดอน อ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้
อ่ะเห็นไหมนี่เราอ้าปากจนแบบ
เฮ้ยใช่ด้วย
เรียกอะไรคำตาลอย
เหลืองว่ะ
เออ
เป็นไงบ้างครับตรวจการบ้านหน่อยร้านที่ผมหามาเป็นไงบ้างครับเซียน
ดีครับ
อืม
ดีใช่ไหม
ดีเลย
แสดงว่าวันนี้ปิดจ็อบแบบว่าการกินแบบเซียนได้อย่างสวยงาม
ครับ เยี่ยมเลย
ยังยังครับพี่
อืม
ยังไม่หมดเท่านี้ครับผมไหนๆก็มาถึงขอนแก่นทั้งทีแล้วพี่มาเยือนถิ่นผมขนาดนี้ เราอยู่แบบเซียนกินแบบเซียนใช้ชีวิตแบบเซียนครับ
อ่าฮะ อ่า อ่า
เดี๋ยวต่อไปผมพาไปพี่
อืม อืม
ใช่พี่
คำว่าเซียนแบบคุณที่ผมรู้เลยจะเป็นยังไงนะ
ใช่ครับพี่
อ่า
ผมอยากรู้มากเลย
เป็นยัง
รับรองว่า
ไปลุยต่อ
ผมจะพาไป กินแบบอาหารแบบพื้นบ้านเลยอันนี้คือเรามาแบบ
อ่า
luxury แล้ว
อ่
อ่าอ่า
เดี๋ยวเรา
า
ลักชู
ไปแบบ local บ้าง
local
local เอาสิ
เออ
local
เอาสิ
แบบแบบอาหารแบบพื้นบ้าน
อืม
พื้นยังไง
อยู่กับพื้นเลย
โอ้
โอเคคุณผู้ชมครับไปดูกัน
โอเค
ไป
วิถีเซียนไป
อืม
และเมื่อเซียนหรั่งบอกเราว่าจะพามาเที่ยว
นี่พี่
ยังไง
เออ
อันนี้เขาเรียกว่าการท่องเที่ยวเชิงวิถีชีวิตพี่
อ่
เชิงวิถีชีวิต
ใช่ก็คือได้
า
เออ
เที่ยวด้วยได้หาวัตถุดิบด้วยได้เอาไปทำอาหารด้วย
ครับ
อ
อ่าผมเห็นืในในรายการของคุณเนาะ
ม
ใช่ครับ
อืม
ผมก็เคยไปมาหลายของคุณเนี่ยคือแบบคุณจะเป็นแบบนี้หมดเลยพาไปรู้สัมผัสชีวิตวิถีชีวิตจริงๆว่าเป็นยังไง
ใช่พี่
อืม
ครับผม
เรียลลิตี้อะไรแบบนี้ดีกว่า
แบบเรียลิตี้พี่
เอาแบบทองแท้เลยเนาะ
เอาง่ายคือคือ เราไปเที่ยวก็ทะเลภูเขาเราไปบ่อยแล้ว
ครับ
ใช่
อ่ะพี่พี่เบื่อทะเลภูเขาไหมผมไม่เบื่อเลยผมไม่เบื่อเลย
เบื่อ เอาเหรอแล้วถามทำไม
อืม โอเค
จะหลีดทำไมไปข้างหน้าทำไม
แล้วเราอยู่ที่นี่ทำไม
เรามีไกด์ด้วย
จริง เลยมีไกด์ด้วยโอ้นี่นี่
อ่
นี่ครับ
นี่นี่
า สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อใหญ่
นี่พ่อใหญ่พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ใส่แว่นรอแล้วโอ้โห
อ่า
เราจะมาเก็บอันนี้กันพี่ถ้าแถวบ้านผมเขินผักไผ่นะครับลุงกันมาครับแต่ไม่แน่ใจว่าภาษาไทยเขาเรียก
อะไรฮะ ผักไผ่ผักไผ่
พ่อพ่อนำเรา
ว่าอะไรอ่ะ
เขาเรียกผักกาดเลยนะ
หน่อยได้ไหม
ผักก้านจองเหรอ
ผักก้านจอง
อ๋ออันนี้รู้จัก
ผักก้านจองอย่างน้ำพริก
นะ
มันก็จะมีอันที่เราเก็บได้และเก็บไม่ได้นะพี่
ยังไงอ่ะ
หมายความว่ายังไงบ้าง
เขาให้เก็บเขาให้เก็บยอดอ่อน
อ๋อนี่ไง
อ๋อยอดอ่
ใช่
อ๋อยอดอ่อนๆนี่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 
อน อ๋อ
นี่นี่
ไม่ใช่ดึงทั้ง
พวกที่มันอยู่
อันนี้
โคนเนาะ
พวกที่มันอยู่แกนแกนกลางๆเนี่ยพี่
อันนี้ได้ใช่ไหมพ่อ
นี่
ยอดอ่อนนี่นี่
พวกที่มันอยู่แกนกลางพวกเนี้ย
อันนี้ใช่ไหมฮะ
อ่าใช่อย่างเงี้ยแหละก้านจองอย่างเงี้ยแหละ
ใช่ อันนี้ลุงปลูกไว้ป่ะครับผม
ผมเข้าไปข้างในหน่อยได้ไหม
นี่ เห็นไหมเด็ดมาแบบนี้ กินกับน้ำพริกอร่อยมากพูดจริง
นี่ยอดอ่อนเนาะ
ชอบมากยอดอ่อนใช่ป่ะอย่างนั้น
อ่ายอดอ่อนยอดอ่อน
ใช่พวกนี้คือเราเราจะเก็บเอาเฉพาะพวกอ่อนๆอย่างเงี้ยพี่มันจะมันจะกินง่าย
อ่าพ่ออะไรอย่างงี้ก็ได้ใช่ไหม
อืม
อ่าไม่ยากอย่างที่คิดง่ายมากเลยอ่ะ
ได้
นี่คุณผู้ชม ได้ไหมทำไมของผมมันเบบี้จังเลยอ่ะ
เด็ดไปเขาขึ้นมาเรื่อยๆ
อ๋อแล้วอันนี้เป็นดอกๆใช่ไหม
อันนี้ดอกอันนี้ใบอย่างนี้อ่อนใช่ไหมพ่อ
ดอกก็อร่อยเนาะ อ่า
จริงๆกินกินได้หมดเลยพี่
ใช่ป่ะ
ใช่ครับหวาน
อืม
นี่ กันจองได้แล้วอ่อนๆเลย
ครับ
เด็ดไป
อืม
คือมันแบบมันแจ๋วนะเพราะคือมันเด็ดได้เรื่อยๆเลยใช่ป่ะฮะ
ใช่ครับ
และเองนี้ถือว่าออร์แกนิกไหมพ่อ
เออ เอาแค่นิกดิ
ออร์แกนิกเนาะ อ๋อ
มดยังไต่อยู่เลยเนี่ย อ่าตัวนี้อ่อนเนาะอ๋อพวก
ใช่
อยู่ในแกนกลางอย่างนั้นอ่อน
เดี๋ยวพี่พี่ลองเด็ดดูพี่ลองเด็ดดู พี่ลองเด็ดเด็ดเด็ดลึกๆพี่เด็ดเข้าไปลึก
เฮ้ยมันอ่อนมากจริงมันนุ่มมาก
อ่า ใช่ใช่ มันจะแบบ กินสดได้นะครับ
มันอย่าพึ่งเลยมันเลน มันติดอยู่โอเค
เขาเขาเขากินหางมันพี่เขากินหางมันพี่
<laughs>
เขากินเขากินก้านมัน เขากินอะไรเนี่ย
อ๋อ